หลังจากที่คุณแม่สาวหนึ่งในวงการบันเทิงได้แก่ใบหม่อน กิตติยาภรรยาของแจ็คแฟนฉัน ได้พาลูกชายน้อยน้องคากิไปเที่ยวทะเลเมื่อไม่นานมานี้ครอบครัวน่ารักคู่นี้ก็ไม่หยุดนิ่งเลย ล่าสุดพวกเขาก็มีทริปใหม่อีกครั้ง โดยเจาะจงไปเที่ยวประเทศเวียดนาม ซึ่งใบหม่อนได้โพสต์รูปถ่ายบนอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น Hello วี เอ็น ที่ดูน่ารักและดึงดูดความสนใจอย่างมาก แต่นี่คือจุดที่คนใช้เวลาพูดถึงกันมากที่สุด ในรูปภาพที่เธอโพสต์ดูเหมือนว่าใบหม่อนกำลังอยู่ที่คาเฟ่สวยๆ และสวยไม่แพ้ที่ใดเลยด้วยลุคที่สวยงามหุ่นสมบูรณ์แบบและชุดที่ใส่ช่วงเอวทำให้เธอดูเป็นคุณแม่ที่ยังคงสาวและสวยงามอย่างมากคอมเมนต์จากแฟนๆก็มากมายเช่น หุ่นนนสวยยอย หรือแม่จ๋วยแซ่บก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความนิยมและความสนใจที่สูงต่อครอบครัวคู่นี้ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจจนกระทั่งกลายเป็นหัวข้อร้อนแรง อาจจะเพราะว่าใบหม่อนได้สามารถรักษาภาพลักษณ์ที่สวยงามและหุ่นสมบูรณ์แบบไว้ได้อย่างดี ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะรู้สึกประหลาดใจว่าเธอเป็นคุณแม่แล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวคู่นี้ดูมีความสุข และสนุกสนานกับการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะอยากได้ แล้วคุณคิดยังไง คุณคิดว่าใบหม่อนสามารถรักษาภาพลักษณ์ที่สวยงามไว้ได้อย่างไร หรือคุณมีความคิดเห็นอื่นๆ เกี่ยวกับครอบครัวคู่นี้บ้าง อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย